ส่วนนักจักรยานทีมชาติไทยนะครับที่จะสู้ศึกในช่วงซีเกมตอนนี้เขาเก็บตัวฝึกซ้อมกันอยู่ที่จังหวัดนครนายกเมื่อวานนี้ท่านนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยนะครับไปเยี่ยมไปให้กำลังใจนะครับพลเอกเดชาเหมกระศรีครับนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยเดินทางไปเยี่ยมและให้โอวาทนักกีฬานะครับนี่เป็นนักกีฬาชุดซีเกมประเภทถนนทั้งทีมชายและทีมหญิงเก็บตัวฝึกซ้อมมามากกว่า6 เดือน
ค่ะก็นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้เข้ามอบกระเช้าผลไม้ด้วยนะคะแล้วก็ให้โอวาทกับนักปั่นทีมชาติไทยให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีแล้วก็มีการมอบสายสิญจน์ให้ด้วยเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจนะคะก็เปิดโอกาสให้นักกีฬาแจ้งถึงความต้องการที่ยังขาดมีปัญหาก่อนแข่งขันอะไรไหมถ้ามีก็แจ้งได้นะคะโดยนักปั่นทีมชาติไทยก็ขอสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันนะคะมีทั้งโซ่เฟืองยางล้อรถจักรยานที่สึกหรอด้วยนะคะ
ครับ ครับก็จักรยานเนี่ยจะชิงกัน17เหรียญทองนะครับสมาคมตั้งเป้าหมายไว้ที่6เหรียญทองเป็นอย่างน้อย
ค่ะ